กันดีมากเลยพี่น้องเด็กนักเรียนนี่หน้าตาบ้องแบ้วแจ่มใสมากครับอันนี้เล่าถึงลอยกระทงแบบพื้นๆ วันนั้นเสียดายไม่มีสื่อมวลชนได้ไปทำข่าว วันอาทิตย์ก็ไปที่วัดโคกหล่อครับวัดนิคมประทีปกับที่เทศบาล ห้วยยอดเขาจัดกันดีนะครับที่โคกหล่อก็ ท่านเจ้าคุณพระ ท่านเจ้าคุณอดุลคุณาทานท่านก็มีเมตตาสูงมาก รอยยิ้มของท่านเป็นเสน่ห์ของชาวพุทธระแวกโคกหล่อนะครับ ท่านให้ผมลงนามในสมุดเยี่ยมทุกครั้งบางครั้งสัปดาห์3วันเนี่ยเยี่ยมสมุดเยี่ยมวัดโคกหล่อวัดนิคมประทีปที่นั่นเป็นโบราณสถานด้วยครับ เขาก็จัดเป็นปีแรกแต่ก็มีความร่วมมือกันดีเทศบาลโคกหล่อจัดนะครับ ก็แล้วผมก็ไปที่ ห้วยยอด ต้องขอประทานโทษชาวนายงนะครับผมไม่อาจจะ ไปร่วมได้แต่ปีที่แล้วก็ไปร่วมกับท่านมาแล้วล่ะ แต่ปีนี้ที่ไปไม่ได้เพราะว่าผมรับ2งานไว้แล้วเกรงมาอีกงานหนึ่งเนี่ยเวลาจะล่าเกินไปครับ ที่ห้วยยอดคนเยอะมากครับคนเยอะมาก นะครับท่านนายกทีมคนหนุ่มทั้งหลายก็จัดดีนะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจุดจากโรงเรียนห้วยยอดที่ลอยกระทงมาเป็นหลังที่ทำการหรืออาคารเทศบาล ครับมีดนตรีมีการละเล่นมีการแสดงของนักเรียนนะครับ เป็นดนตรีไทยแต่สมัยใหม่ น่าสนใจยิ่งครับ มีการปล่อยโคมลอยที่สวยงามนะครับทีมเขาเข้มแข็งครับทีมเข้มแข็ง แล้วก็มีร้านค้ามาออกร้านนี่โอ้เยอะเลยครับ บนถนนรุ่นโรมนี่เต็มไปเลยครับร้านค้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับลอยกระทงแต่เป็นการสังสรรค์นะครับในงานลอยกระทงเนี่ยผมสรุปได้หนึ่งสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวิถี ชีวิต จากสุโขทัยมานะครับอันที่สองก็สนุกและร่าเริงบันเทิงใจ สนุกครับ อันที่สามก็คือสร้างสรรค์ นะครับสร้างสรรค์ในสิ่งดีงามสุดท้ายก็สามัคคีปรองดองนะครับผมคิดว่าลอยกระทงอย่างนี้ บ้านเราในกิจกรรมเหล่านี้นะครับบางทีสาระต้องควบคู่กับบันเทิงอย่างงานกาชาดประจำปีงานฉลองรัฐธรรมนูญและงานเฉลิมพระชนมพรรษาผมเรียกจากหลังมาข้างหน้านะครับ5 ถึง 15เนี่ย นะครับผมก็จะไปดูแลเรื่อง กติกาต่างๆให้ดีที่สุดนะครับวันจันทร์นี้จะคุยกันทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร นะครับเรื่องการจราจรเรื่องจอดรถอะไรต่างๆอันนี้เป็นประเด็นผมเก็บไว้ทั้งหมดแล้วครับจะทำได้ดีที่สุดครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เอาเป็นว่างานบันเทิงก็เยอะแต่งานสาระผมก็ให้เอาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ไปใส่เรื่องเกี่ยวกับลำละครฟ้อนต่างๆที่เกี่ยวกับวิถีตรังนะครับ อะไรที่มันบกพร่องไปก็เสริมเติม ปีนี้ร้านกาชาดจะคู่กับร้านโตโยต้าที่เขาจะมาอาสามาออกงานครับ พี่น้องครับงานสาระยุคปัจจุบันต้องคู่กับสิ่งที่เป็นสนุกและบันเทิง ก็จะ หลายๆอย่างมันต้องไปควบคู่กันนะครับโลกของไซเบอร์โลกยุคใหม่นี่ บางครั้งแยกกันไม่ออก ครับแยกกันไม่ออก โลกยุคใหม่ก็มีความแปรเปลี่ยนหลายอย่างนะครับเอาเป็นว่าเรื่องลอยกระทงผมโยงมาถึงงานกาชาดประจำปีนะครับบัตรต่างๆนะครับเขาสลากกาชาดเขาก็จำหน่ายอยู่ แล้วก็เรียนว่าก็ไม่เก็บบัตรผ่านประตูเช่นเดิมนะครับร้านนาวากาชาดก็มีของ108,900ครับเป็นงานใหญ่อันดับ2หรือ3ของภาคใต้ที่มีผู้คนมาผมดูแล้วผู้คนมาจากรากแก้วรากหญ้ามาจาก ต่างอำเภอซะเยอะนะครับ ครอบครัวก็จูงมือจูงไม้กันมาก็มีความสุขนะครับ เราก็พยายามเอาเรื่องใหญ่ๆเป็นเรื่องหลักครับอะไรที่เป็นข้อบกพร่องเราจะเก็บมาแก้และทำให้ดีที่สุดนะครับเอาละกลับเรียนท่านครับ ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์นี้เนี่ย ก็มีกิจกรรมนะครับที่ผมไล่มานั้นเป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันพฤหัส ก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับวันลูกเสือวันวชิราวุธานุสรณ์วันวิชาวุธครับคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่6 25 พฤศจิกายน ทางเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1แล้วก็มีมัธยมเขต13ตรังกระบี่นะครับเดี๋ยวนี้เขาแบ่งประถมมัธยมแยกออกจากกันละ ก็จัดขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลนครเด็กมาสัก1,000 คนเนตรนารีลูกเสือนะครับมีลูกเสือกกตด้วยนะครับกกตนี่ก็สนใจลูกเสือเพราะลูกเสือสอนเรื่องระเบียบวินัยกฎกติกาเสียชีพอย่าเสียสัตย์นะครับ เป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดีของทุกคนนะครับแล้วก็พึ่งได้ ครับลูกเสือก็เป็นกิจการที่สอนให้คนเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตนะครับเป็นบัณฑิตใช้ปัญญา ใช้ความสุขุมความมีสุจริตเป็นที่ตั้ง ลูกเสือก็มา ถวายความจงรักภักดีต่อพระรูปของรัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่6ครับผมก็อยู่กับท่านสัก45 นาที ครับก็ เข้มแข็งดีครับ ลูกเสือมาเดี๋ยวนี้มาจากกระบี่ด้วยเพราะว่ามีมัธยมศึกษาเราคุมกระบี่ด้วยนะครับ ก็มาจากกระบี่ด้วยก็มา วางพวงมาลาครับก็นับดูประมาณ22 แห่งนะครับนักเรียนก็1,000 กว่าคนครับก็ไปทำกิจกรรมกันอย่างเข้มแข็งจากนั้นสายๆผมไปที่โรงแรมธรรมรินทนาครับของวันพฤหัสเนี่ย ท่านผู้ชมครับขณะนี้25 พฤศจิกาจนถึง2 ธันวา ตั้งแต่25 พฤศจิกาวันพฤหัสนะครับจนถึงที่2 พฤศจิกาคือ ในสัปดาห์หน้าเนี่ย ที่โรงแรมธรรมรินทนาเขามีกิจกรรมรักพยูนรักศิลป์เขาก็จัดมาหลายปีแล้วครับ ปีนี้ท่านประธานหอการค้าท่านเชิญ มือ ระนาดเอก ผมจำชื่อท่านไม่แม่นอาจน่าจะชื่อคุณณรงค์ฤทธิ์โตสง่าหรือขุนอิน ขุนอินเนี่ยพี่น้องชาวตรังเคยดูละครโหมโรงไหมครับเคยดูหนังโหมโรงไหมครับโหมโรง คุณอินเนี่ยเป็นระนาดเอก ครับ ท่านตีระนาดไพเราะมากวันนั้นท่านมาแสดงด้วยครับ ท่านจัดได้ดีมากเลยทางหอการค้าแล้วก็มีภาคีต่างๆนะครับในความร่วมมือเอานักเรียนมา 400-500 คนก็ที่นั่งไม่พออาจารย์สอนภาษาไทยอาจารย์สอนดนตรีท่านก็เล่นระนาดให้ฟัง ระนาดทั้งกับพื้นแล้วที่แขวนอยู่นะครับ ก็เชิญทางกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนมาท่านปลัดวัฒนธรรมสมชายเสียงหลายเนี่ยคนห้วยยอดคนตรังตอนนี้มีอะไรต้องบริการตรังเป็นพิเศษครับพี่น้องครับบังเอิญเด็กๆก็ เมื่อ 20 ปีก่อน เมื่อ 20 ปีก่อนกุมภาพันธ์ปี 21 ปีก่อนครับกุมภาพันธ์ปี 32 จนถึงกันยายนปี 32 ผมท่านรองสุรพลท่านปลัดสมชายเสียงหลายเนี่ยเป็นนักเรียนในอำเภอรุ่นเดียวกัน ครับเลยมีความใกล้ชิดกันมาก 21 ปีแล้วนะครับก็ผูกพันกันมากวันนี้ท่านก็ไปเติบโตทางกระทรวงวัฒนธรรมฉะนั้นทางหอการค้าทางเราประสานอะไรไปเดี๋ยวนี้ก็ จะเข้มแข็งมากครับ ก็เชิญชวนท่านผู้ฟังพาลูกหลานไปดูนิทรรศการเกี่ยวกับพยูนนะครับ ศูนย์รักชายเลที่ 6 ของเราก็มาร่วมด้วยนะครับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ อะไรเกี่ยวกับการศึกษาโรงเรียนที่อยู่ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับทางโคกรอนท่านก็มา แล้วก็มีภาพศิลปะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีอาจารย์กับนักศึกษาก็เอาผลงานศิลปะมาแสดง ผมได้กล่าวในการประชุมนะครับว่าตรังเป็นเมืองพยูนพยูน2 ใน 3 อยู่ในท้องทะเลตรังครับ เราจะรักษาพยูนไว้ ในมาตรการ 5-6 มาตรการการป้องกันปราบปรามการเฝ้าระวังการฟูมฟักการดูแลรักษาการให้ ประมงพื้นบ้านเป็นผู้ขับเคลื่อนผู้เฝ้าระวังและที่สำคัญเรากำลังร่างหลักสูตรพยูนศึกษาในโรงเรียนประถมครับผมมอบการบ้านไปละ3 เดือนละเดี๋ยวผมจะตามอยู่ตอนนี้เขาประชุมภาคประชาสังคมอยู่เพื่อจะเอาสาระมาใส่ลงในระบบการศึกษาให้พยูนให้โลมาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตตรังนะครับ ทุกครั้งที่พยูนสูญเสียเราก็บอบช้ำด้วยครับ ขณะนี้ผมได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องเมืองตรังเมืองพยูนทางประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ติดป้ายสี่มุมเมืองนะครับก่อนเข้าเมืองที่นายงทางสี่แยกอันดามันนะครับสี่แยกรอบๆเมืองประชาสัมพันธ์จังหวัดได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยโดยเอาไวนิลที่ผมได้ทำ3จุดหลักๆตรงหน้าสวนทับเที่ยงหนึ่งที่สนามบินแล้วก็ที่สถานีรถไฟที่สนามบินนี่ใหญ่มากครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ท่านกำลังเข้าสู่บ้านของพยูนนะครับมีทั้งคำภาษาไทยภาษาอังกฤษและอธิบายว่าพยูนฝูงที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในน่านน้ำตรังครับ นะครับพี่น้องลองให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้รักพยูนรักศิลป์นะครับที่หอการค้าจัดกับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับภาคประชาสังคมจัดอยู่ที่โรงแรมธรรมรินทนาจนถึงวันที่2พี่น้องครับผมเรียนสั้นๆอีกเรื่องหนึ่ง ทีมกระทรวงเกษตรนี่เขาเข้มแข็งมากวันพฤหัสเนี่ยภาคเช้าจนถึงบ่าย ก็เชิญผู้ตรวจราชการกระทรวง4 คน 4 คนนะครับ ที่มีความเจนจัดในแต่ละเรื่องและคุมนโยบายแต่ละเรื่องรวมทั้งผู้ตรวจในเขตพื้นที่ของเราด้วย และเกษตรและสหกรณ์จังหวัด9จังหวัดละแวกนี้ภาคใต้เนี่ยครับ มาประชุมสัมมนาที่ห้องประชุมชั้น5ศาลากลาง โอ้ดีมากเลยครับ แล้วเขาก็รับของผมที่การจะไปขับเคลื่อนให้ตรังเป็นศูนย์กลางยางพาราฝั่งอันดามันครับเป็นราคายางต้องอ้างอิงตรังนะครับ เป็นครั้งแรกที่